มามามาคุณแจนมารับแล
เจ้
วค่ะ
ทำไมวันนี้ตัวเป็นสีอย่างนี้
ทำไมอะคะ
แล้วดูฉัน ขาวดำตลอดไป
แล้วดูคุณหนู
นี่ค่ะ เริ่มวันที่ no parking คือไม่รู้ไง ตรงตรงตรง
เราจะใช้เวลากันประมาณห้านาทีนะคะ
แป๊บเดียว
เราจะเดินทางไปเที่ยวอเมริกันวิลเลจซึ่งไกลมาก
วันนี้ไปไกลมาก จริงจริงๆควรจะเที่ยวอยู่แถวนี้บ้าง
ตอนแรกเราปักหมุดว่าเราจะไปกินไอศครีมกันแต่นุงแจนก็คือเป็นคนหิว all the time ตลอดเวลา
ก่อน
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาร้านข้าวก่อน
ก่อน
ขับรถที่เนี่ยไม่ยาก เพราะว่าทุกคนรถเล็กหนึ่งสองขับช้า
ขับช้า
ตะต่อนยอนไม่ต้องกลัวแบบหลงทางก็ไม่ต้องกลัวก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็กลับรถออกมาใหม่
อืม สปูสปาร์
เพราะว่าที่นี่มันจะเป็นบล็อกบล็อกอยู่แล้ว
แต่ก็ no ก็โดน no parking อยู่ ว่า ว่า ว่าขับง่ายอยู่ง่าย เข้าใจง่าย
อ่า
แต่ก็ โดน no park
คุณแจนวันนี้คือสร้างเรื่องไปหลายแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า finish the day อ่ะ คือ end of the day คุณแจนเขาจะเป็นยังไง จะมีชีวิตรอดกับประเทศไทยไหม
ใจใจ เอ้ย
เอ้ย
เรามันตัวแม่เลยแล้ว
ตัวแม่ตัวมัมอยู่แล้ว
ไปไม่เป็นก็เจอกันสถานทูตไทยเท่านั้นค่ะ
โอเคไปค่ะ คือคุณน้าอยากกินข้าวแกงกะหรี่เหรอ
คือตอนเนี้ย
แต่คุณน้าทำไมมองไปหายากินิคุอ่ะ
โหมองวากิวอะ คือตอนเนี้ยอะไรก็ได้มันขึ้นใจไปหมด
ใช่ไหมเอาคุณน้า
อันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่าเป็นอะไร
เอาไง อ่ะเดินเดินไปดูแบบส่องไว้เล่นๆ
ขอดูไว้ก่อนปักหมุดไว้ก่อน
เพราะจริงๆแล้วเรามีร้านยากินิคุที่แบบเรากินประจำชอบมากเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเราก็
ใช่ อันนี้เหมือน
เปลี่ยนผังเมืองได้
อ๋อ มันเป็นแบบ เป็นแบบเซตโตะปะ
ใช่
ไม่เห็นมี detail หรือรายละเอียดอะไร
อ้าวไม่มีอะค่ะคุณ
แต่
มันอาจจะต้องขึ้นมาข้างบนแต่ว่าอาจจะไม่เปิดวันนี้ปะดูเวลาเปิดหน้าร้าน
ไม่ไม่เขาไอ้นี่อยู่หรือเปล่าห้าโมง
close ไงเออ
เออห้าโมงอีกที
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ ปิดสามโมงเปิดหกโมง ในหลายๆร้าน
คือเขากินข้าวกันเป็นเวลามาก ซึ่งมันต่างจาก
คุณแจ
ชีวิตสาวไทยแบบดิฉันมากๆนะคะการอยู่ญี่ปุ่นนะทำให้น้ำหนักฉันลงไปบ้าง
อืม
Family Mart ก็ยังเปิดอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็เลยแบบ
เพราะฉะนั้น คุณแจนเขาจะฝากท้องไว้กับหมาดอย่างเดียว
ก็เลย มาดเอฟเวอรี่เพราะว่าหิวตอนเนี้ยเนี่ยมันเป็นช่วงแบบเขาพักไง คนเขา
เออ แล้วเรามาเดินเล่นช่วงเขาพักอ่ะ
เออเรากินอะไรได้บ้างอะ
ก็อาจจะมีร้านที่เปิด
like
หรือเปล่าเนี่ยร้านเนี้ยก็เปิดแต่ขายอะไรอ่ะ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
หิวอะเอ้ยแต่นี่เหมือนเหมือนโซนนี้ไม่เคยเดินเลยอะ
เราอยู่ในอเมริกันวิลเลจแล้ว
อันนี้เหมือนเป็นแบบโซนร้าน
ก็จะพาชมไปเลยนะคะ คือที่เนี้ยอเมริกันวิลเลจอะแป๊บหนึ่งนะ เสียงดังเวอร์ ร้านที่อยู่ติดกับคลองคลองว่ะ ร้านที่อยู่แบบริมริมอ่ะ มันจะตกแต่งเป็นแบบฝรั่งเนาะเป็นยุโรปเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีความแบบร่วมสมัย ตอนนี้ก็เดินเล่นอยู่ พาทุกคนชมไปเลย
ตรงนี้เหมือนเป็นเบอร์เกอร์เบอร์ใจปะ
เออเป็นแบบอาหารแบบเม็กซิกันอะ แล้วก็แบบ
สำหรับฉัน
ที่นี่มันก็จะเป็นแบบอารมณ์ souvenir ทุกคนขายแบบของฝากหรือว่าของที่แบบฮิตฮิตใน OKINAWA ก็พวกแบบว่าเสื้อที่ปักว่า Blue Seal OKINAWA อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะเป็นแบบร้านอะไรแบบเนี้ย อันนั้นก็จะเป็นห้างอีออนที่เราไปซื้อกัน แล้วเราก็จะเดินอ้อมแล้วนะตอนนี้
ห้านาที
เราจะเดินอ้อมไปตรงที่เราไปจอดรถเมื่อกี้แหละ
เออ แล้วไหนร้าน ร้านอ่าน ร้านอะไรนะ ร้าน เคอรี่
คือนุ้งแจงอยากกินเคอรี่เดี๋ยวลอง search ใน Google Map แป๊บ
โอเคโอเคฉัน search ให้
อ่า search มาคุณนะ
โอ้ยสิ่งที่เจอคือ Curry Express
ไม่ไม่ส่งของนะ
ประเทศไทย สี่สุ Curry Food ฮะ ฉันพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่า
คุณน้าเคอรี่มัน ซี ยู หรือเปล่าคะ
เออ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 
คุณน้าไป Curry Express มันก็จะ Curry Express สิ
คือเขารู้หมดว่าไม่มีสมอง
โอเค ดีนะที่มีเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย
ขับรถยังตั้งสองนาทีเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่เดิน
ไม่มันอาจจะอยู่ตรงนี้แหละคุณน้าก็
หกนาที เอางี้นะตอนนี้กินอะไรก่อนก็ได้ละไปจบเดิน
เอาไงอ่ะ
อะไรก็ได้ที่ไม่เมกาฟูดไหม เราเราเข้าไปข้างในไหม
อ่าได้ เดินกลับไปที่เดิม
ไปโซนโซนแบบ
กลับสู่จุดเริ่มต้น
โซนในในอ่ะที่เป็นโซนริมริมทะเลอ่ะ
I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, racing wild, speeding into the night.
ใครมัน ต้องเปิดในแมป
Oh, I just can't get you out of my mind.
ฉันเคยมา
Hey.
นี่นี่ไปร้านนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ตึกเนี้ยเป็นฮาโลวีนมาสำรวจแหละ
มาสำรวจละ
ใช่พาพาสำรวจไปเรื่อยแล้วก็ แต่ข้างๆไม่รู้นะไม่รู้สำรวจยังไงทุกทุกฉันก็ยังไม่เคยกิน
แต่ พรุ่งนี้เราก็จะมาที่นี่อีก เพราะว่าเราจะมา
ดูพลุค่ะพรุ่งนี้ใส่ชุดแบบ ดินเนอร์เนาะ
อ่าได้
แต่แต่ว่ามากับฉัน โอ้นี่ไง ไม่เคยมา ยากิ
ยากินี่เออแล้วมันจะ close ไหมอ่ะคุณนะเห็นไหมมันเปิดห้าโมงครึ่ง
My God
คือเนี่ย
Every store เลยเหรอเลย
คุณนะแต่ฉันว่าโคโค่อิชิบัญญาเปิดเพราะว่ามันเป็นร้านแบบ
โอ้ เปิด มา ก็คงต้องไปแล้วอ่ะเพราะว่าเหมือนในเนี้ยอ่ะทุกคนวางแผนดีๆนะคะในการที่จะมา
อืม
กินข้าวที่นี่เขาจะช็อกที่ฉันสุดๆแล้วแล้ว close นานด้วยนะ
ก็คือถ้าเป็นร้านคนญี่ปุ่นอ่ะมันจะปิดเวลานี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกร้านแฟรนไชส์อ่ะฉันคิดว่ามันจะเปิดเพราะว่าพวกซูชิพวกซูชิโร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า พวกพวกที่เป็นแบบร้านข้างนอกอ่ะที่เป็นแบบว่าไม่ไม่ได้อยู่ตั้งอยู่ใช่ไหมว่างั้นตั้งอยู่ปะ
เออ อันนี้คิดว่าเดี๋ยวไปโคโค่อิชิบัญญาดีกว่า
เอาแล้วใครจะออกอ่ะจะพาไปก็ไปแต่ว่าเงินติดตัวฉันมีไม่เยอะนะตอนเนี้ย
ถึงแล้วถึงแล้วสรุปมากิน Curry House Coco Ichibanya ซึ่ง
เดี๋ยว
ประเทศไทยมีไหม
ก็มี
มีแต่ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเรามัน original
อยู่อยู่ไทยไม่กินนะ ก็บอกไว้ก่อน
อยู่ไทยไม่กินมากินไกลถึงญี่ปุ่น มาเพราะว่าที่นี่ร้าน ร้านมันไม่เปิดนะคะถ้าใครแบบว่าหิวข้าวแบบบ่ายสามอะไรเงี้ยก็คือพักก่อนถ้าอยากกินก็ต้องหากินร้านที่มันเป็นแบรนด์ติดแบรนด์เป็นคนติดแบรนด์ติดแกรม ใช่คุณนะกลิ่นมันได้มาก
ว้าวหอมมาก อยู่ๆวันนี้ก็อยากกิน แกงกะหรี่ซึ่งไม่เคยอยู่ใน
หัวสมอง
หัวเลยคือไม่เคยเลย
และยายเนี่ยเขาเป็นคนแปลกๆปกติไม่กินเครื่องเทศกระเทียมอะไรกลิ่นแรง่ไม่กิน
ใช แต่ว่าวันนั้นอะลองกินแบบเหมือนลองกินหลายๆร้านในญี่ปุ่นแบบเอ้ยขอลองชิมหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกเอ้ยเชิดอยากกินทั้งแบบอูด้งและข้าวอ่ะ
เออ อีกแล้วเหรอ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
อันนี้เป็น pork อะ ใส่ oyster ว่ะ น่าสนใจนะเนี่ย หรือฉันจะ go with สลัด สรุปว่าเอาอะไรบ้าง
This one set.
Udon, uh, rice and set.
อืมเซตโต
Yes.
Okay, just a moment. Uh, spice, regular spice.
Spicy
I want spicy.
はい。はい。
อันไหนอีก
And this one.
Hashi.
อ้าวคุณน้าเมนูภาษาไทยคุณน้าโคโค่อิชิบัญญะมีเมนูภาษาไทยนะคะ
ทำทำทำชีมากชีก็แบบ
เมื่อกี้ก็คืออ่านภาษาญี่ปุ่นกันสุดๆเหมือนเก่งแต่คือเดา ทำชีมากค่ะ มาแล้วสลัดทูน่า เป็นคนที่ต้อง มีสลัดตลอดเวลา เขาก็จะให้มากับพวงน้ำสลัดแบบนี้ ชอบอะไรเลือกเลยนะคะ ซึ่งปกติอยู่บ้านชอบกินอันนี้แบบเอาผักสดมาจิ้มเลย
อาจจะโดนเข้าไปสื่อว่าเป็นสื่ออ่าอบอุ่น
เราลืมชาร์จแบตกล้อง กล้องแบตเหลือหนึ่ง น่าอีสน่าอีสน่าอีข้าวเหมือนเหมือนเป็นอะไรอะ noodle กะหรี่อะแล้วก็กับข้าวอะ ありがとうございますว้าวคุณน้ามาแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
บอกว่าคุณแจนอะเขาเจอช็อกกับไข่ไก่ที่ญี่ปุ่น
ใช่เพราะว่าคิดมาตลอดว่าไข่ไก่มันจะเป็นสีแบบนวลๆแบบบ้านเราเนาะเออแต่ว่ามาเจอไข่ไก่ที่ญี่ปุ่นคือมันเป็นสีขาวแล้วตอนแรกแบบเขาให้กินไข่เป็ดเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่พอตอกมาเอ้ามันไข่ไก่อ่ะเออแล้วเปลือกมันบางเหมือนบ้านเรานะแต่ว่ามันขาวแบบขาวนวลขาว
สีเปลือกไข่อ่ะเออ อืม อืม
ไม่เหลืองไม่ติดอะไรเลยสีขาวล้วนเลย
ใช่สีขาวเหมือนเปลือกไข่เป็ดบ้านเรา
แล้วก็เลยทำให้อยากรู้ว่าหน้าตาแม่ไก่ที่เนี่ยเขาเป็นยังไงทำไมเขาไข่สะอาดจังนึกออกไหมแล้วทำไมไข่บ้านเราเป็นแบบเป็นตกกล่าเป็นแบบเอออย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเดี๋ยวต้องไป research แหละ
เออเออเออ อ่าร้อนร้อนร้อน เหมือนเป็นแบบน้ำข้าวข้าวหน้าเนื้อทุกคนนึกถึงข้าวหน้าเนื้อที่มันจะมีซอส นึกออกไหมแต่อันนี้เหมือนมาทำให้เป็นเวอร์ชั่นน้ำแล้วใส่แบบเหมือนใส่เคอรี่ลงไปนิดนึงอ่ะคือไม่รู้อ่ะ
มันไม่ค่อยมีกลิ่นเคอรี่
เออไม่ค่อยมีกลิ่นเคอรี่จะได้กลิ่นแบบอีน้ำข้าวราดหน้าเนื้อมากกว่า แต่ก็อร่อยแต่ว่าตอนแรกก็คือตั้งใจว่าเคอรี่สุดๆ
อืมพริกนี้เผ็ดอยู่นะ
พริกเผ็ดเหรอ
บางร้านมันไม่เผ็ดอ่ะบางร้านนี้มันเผ็ดอ่ะ ดูวิถี
Combination นี้นะคะ เป็นข้าวแล้วก็ใส่ขิงแล้วก็ top ด้วยพริกนิดนึง อร่อยมากทุกคนเพิ่มความเผ็ดความนัว
ดูวิถีชนีไทย พริกมีเท่าไหร่
ใส่ลงไปให้หมด
ใส่เข้าไปให้หมด <laughs> ฉันต้องการของเผ็ดฉันต้องการแบบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่เคอรี่นะคะทุกคนข้าวหน้าเนื้อชัด
อืม แต่เขาเรียกว่าหะหะหะหัดอะไรสัก something
ๆหา ความตั้งใจมากินเคอรี่แล้วก็ ดูเมนูเป็นภาษาญี่ปุ่น
ก็ได้ประมาณ
แล้วก็ได้แบบอะไรมาไม่รู้แล้วพอสั่งเสร็จอ้าวมีเมนูภาษาไทยจ้ะ
เออมันเชื่อตรงเนี้ยนะ
เออมันคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูเหมือนน้ำเนื้อ
น้ำข้าวหน้าเนื้อ
กลิ่นแกงกะหรี่อ่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะ
เออเออใช่ จริงๆสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบกะหรี่อะเมื่อกี้เหมือนมันจะมีเคอรี่เห็ดด้วยอะน่าลองมากสำหรับคนชอบกินผัก แล้วก็สำหรับใครที่อยากกินเนื้อแต่ว่าไม่ชอบเคอรี่มาก เมนูนี้ก็แนะนำ
แต่แบบว่า
เอ้ยร้อน
เขามีเนื้อนี่นะแต่เขาไม่มีกะหรี่เนื้อ
ห้ามเลย อืม yummy ตอนนี้อยู่ในร้านไอศครีม คนเยอะมากอ่ะ ต่อตอนนี้กำลังรอต่อแถวสั่งอยู่นะคะ Making your own ice cream ก็คือ step one เราจะต้องแบบ choose คุกกี้ก่อน
เลือกอ๋อ
step two ก็คือ choose ice cream แล้วก็ step three ก็คือ choose topping ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอสั่งตอนนี้เราต่อแถวอยู่นะคะ ได้ไอศครีมแล้วของเราจะเป็นช็อกโกแลตคุกกี้กับ น่าจะเป็นแบบคุกกี้เผือกเป็นแบบ signature ของที่นี่นะคะ แล้วก็ไอศครีมจะเป็นพิตาชิโอ top ด้วย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของคุณแจงเขาจะเป็นสอง
อืม
flavor นะ ของคุณแจงเป็นอะไรนะ
เหมือนเขาทำให้ฉันผิดอ่ะ
หรอ
ฉันบอกว่า strawberry and chocolate
อ๋อ
ใช่ไหม แล้วฉันไอติมอ่ะฉันเป็น two flavor
ของคุณแจตอนแรกออเดอร์เป็นสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต แต่ว่าเหมือนจะได้เป็นรสแบบ original มา แล้วก็ไอศครีมเป็นสอง
อืม
flavor อย่างนี้
ใช่เป็น blue sky
สักอย่างหนึ่งอะ
blue sky กับ
กับสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ไม่ no no
อ้าว
ไม่ใช่
what's it
มันชื่ออะไรนี่แหละแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นโยเกิร์ต แล้วมันก็จะมีอันที่เป็นสตรอเบอรี่ด้วยอยู่แล้ว
อะ ราคาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเยน
สองร้อยกว่าบาท ถูกนะ
ไม่เรามาเอาแบบ มันเป็นแบบว่า ออเดอร์เองไง เลือกคุกกี้เอง เลือกท็อปปิ้งเอง
อืม
แล้วก็ร้านมันแบบมันน่ารักอะไรเงี้ย ก็มาได้
หวาน
นี่คนชอบรสนี้ที่สุด มากี่ครั้งก็สั่งรสนี้ตลอด
รสอะไร
แอลมอนด์พิทาชิโอ
ขอชิมหน่อย มันสีเขียวอ่ะ อืม อร่อยนะอืม รสชาติเหมือนใส่ อันเนี้ยสายไหมบ้านเราอ่ะ
ฮะสายไหมบ้านเรารสชาติงี้เหรอ
ใช่ สายไหมที่พันแป้งแล้วนะ
อ๋อหมายถึงแป้งมันด้วยใช่ไหม
เออก็คือเป็นเหมือนสายไหมหวานๆกับแป้ง
ที่มันรวมอยู่ในแป้ง
ส่วนนี้จะรสชาติแบบโยเกิร์ตบลูสกายก็จะออกแบบเปรี้ยวๆมันๆนมนมมันเปรี้ยวๆสรุปแล้วเปรี้ยวมันหรือนม ตายได้อะ
อ่ะอยู่ดีกล้องอีชันก็แบตหมดค่ะตอนนี้ว้าย เลี้ยวสุดๆคุณแจงเกิดอะไรขึ้นคะ
ไปไปหมด กระจกทำไมมันไม่ขึ้นนะ ขอร้อง
คุณแจง
โอ้ย
วันนี้คุณสร้างเรื่องไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
เมื่อกี้น่าจะถ่ายรถคันนั้น เห็นไหมจอดจอดอยู่ในบ้านตัวเองอะแต่ว่ากระจังหน้าหล่นออกมา แต่ว่าจอดอยู่ในพื้นที่บ้านเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วได้แล้วได้เอ้าได้แค่นี้เหรอเอ้า
เอ้า อุ้ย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 น้องหมาน้องหมา
โอ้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 น้อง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 
วันนั้น วันนั้นเราไปไหนแล้วที่มันมีรถคันหนึ่งเลี้ยวอ่ะ แล้วเรา
เออแล้วล้อมันก็หลุดออกมา แล้วเราก็ตกใจอ่ะ
เราก็ตกใจเราก็นึกว่ารถเรา
เออ
โอ้ย
โอ๊ยแกฉันพูดจริงโอ๊ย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 กูแกอย่านั่งสิแกนั่ง กูรู้แล้วที่มือกู โอ๊ย คือตอนที่แกไม่นั่งมันเอาเขามาได้แล้วกูก็ว่าโอ๊ยทำไมโอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวสุด โอ๊ย
จะบ้าตาย
แล้วก็นั่งขำอยู่นั่นก็เจ็บมือโอ๊ย
คืออีฉัน อุ้ยดูวานิลาสกายตรงนั้นสิ
พี่อ่ะ
สวยมาก ขอลาไปด้วย sunset นะคะทุกคน